ประกันควบการลงทุนนะคะ ชายวัย สี่สิบสาม ปี เริ่มต้นที่ หนึ่งล้านกับ แปดหมื่น บาทค่าความสามารถนะคะ แล้วตัวอย่างเนี่ยก็คือหยุดจ่าย สิบ ปีค่ะ ลดความคุ้มครองจาก หนึ่งล้านเหลือ เจ็ดแสนสอง และลดเหลือ สามแสน ในอายุ ห้าสิบห้า นะคะ ระหว่างทางเนี่ยลูกค้าสามารถเบิกถอนตัวสีเหลืองมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนได้นะคะ จะไม่มีดอกเบี้ยนะคะ ไม่ต้องมาใช้คืนเงินกู้ค่ะ ก็เป็นเงินที่บริษัทหักค่าใช้จ่ายเรื่องค่าประกันแล้วเอาไปนำไปซื้อหน่วยลงทุนให้ตามที่เลือกสรรไว้นะคะ จ่ายไป สิบ ปีแต่คิดว่าจะจ่ายต่อนะคะ ก็สามารถเปลี่ยนนะคะ มาจ่ายต่อได้นะคะ อาจจะมาจ่ายต่อที่เดือนละ สามพัน เท่าเดิมก็ได้นะคะ ห้าสิบห้า ก็ลดความคุ้มครองลงเหลือ สามแสน กับพิการทุพพลภาพเหลือ สามแสน นะคะ มันจะเพิ่มไปเรื่อยๆ อย่างเช่นอายุยืน หนึ่งร้อยยี่สิบ ปีนะคะ อายุ เก้าสิบเก้า อะค่ะ เบี้ยที่จ่ายไปประมาณ สอง ล้าน แต่ความคุ้มครอง ห้าล้านเก้า เพราะว่ารวมไอ้ตัวสีเหลืองค่ะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนเนี่ย เอามา ให้บวกกับไอ้ตัว สามแสน ด้วยนะคะ หรือไม่ตายเลี้ยงไม่โตพิการทุพพลภาพค่ะ ก็จะได้รับเส้น สีฟ้านี้นะคะ เส้นสีเขียวคือเงินที่คุณลูกค้าจ่ายไปนะคะ จ่ายแค่ สิบสาม ปี จ่ายถึงอายุ ห้าสิบห้า แล้วก็หยุดจ่ายนะคะ ความคุ้มครองก็คุ้มครองถึงอายุ เก้าสิบแปด นะคะ ระหว่างทางก็เบิกถอนเส้นสีเหลืองได้นะคะ อ่า อย่างเช่นอายุ แปดสิบ เนี่ย มีมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนสีเหลืองเนี่ย เก้าแสน กว่า ก็คิดว่าจะเอาคืน ก็เอาคืน จะถอนหมดเลย หรือทยอยถอนก็ได้เพื่อให้มีความคุ้มครอง สามแสน ต่อไป แต่ถ้าไม่อยากจะคุ้มครองก็จะเวนคืนกรมธรรม์ไปหมดเลย ก็ตามสะดวกเลยนะคะ อายุ ห้าสิบห้า ค่ะ ลดความคุ้มครองเหลือ หกหมื่น จ่ายเบี้ยเดือนละพันก็คือ หมื่นสองพัน ต่อปีนะคะ พออายุ หกสิบเอ็ด นะคะ ก็หยุดจ่ายเบี้ยนะคะ หยุดจ่ายเบี้ยไอตัว หมื่นสองพัน ไม่จ่ายแล้ว ก็ทำได้เช่นกันนะคะ ความคุ้มครองลดลงไปเหลือ หกหมื่น นะคะ มูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนนะคะ ก็เพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น คือลูกค้าสามารถที่จะหยุดหยุดจ่ายจ่ายได้ค่ะ เมื่อมีมูลค่ารับซื้อหน่วยลงทุนที่ พอเพียงที่จะดูแลกรมธรรม์ดูแลพอร์ตของเพื่อนๆให้ตลอดรอดฝั่ง ก็สามารถที่จะ เลือกฝากหรือว่าเลือกถอนได้ เพราะว่าปัจจุบันเนี่ยไม่รู้จะเอาเงินไปไว้ที่ไหนไง เงินมันเฟ้อค่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะ AIA Unit Linked เนี่ยก็ช่วยตอบโจทย์ความต้องการในการออมเงินไปด้วย แล้วก็ได้ความคุ้มครองไปด้วย คุ้มครองพิการทุพพลภาพไปด้วยในระยะยาวๆ แล้วเพื่อนๆนะคะ ก็สามารถเติมเงินนะคะ top up ได้ วางแผนที่จะ เกษียณได้นะคะ วางแผนถอนเงินได้ว่าตอนอายุเท่านั้นเท่านี้เราจะต้องถอนเงินเท่าไหร่จะใช้เงินเท่าไหร่นะคะ ตรงนี้ค่ะค่อนข้างจะดีมากๆเลยโดยส่วนตัวค่ะเจ้าก็จะชอบนะคะ ออมเงินกับ AIA Unit Linked เพราะว่าไม่ได้มีเงินออมในธนาคารเลยค่ะ
I put on for my city, you know I always. Hey, I do it for love. I do it for love. I put on for my city, you know I always.